ลูกเขยมังกรบทที่ 846 ซุ่มโจมตี ด้วยแสงดาวที่สาดส่องเข้ามาทำให้เฉินเฟิงเห็นเพียงแค่เงาร่างของชิงจือที่กำลังกระซิบเรียกเขา เฉินเฟิงที่กำลังจะร้องตกใจออกมาจู่ๆก็ชะงักลง และเพียงไม่นานเขาก็รับรู้ถึงการเคลื่อนไหวที่กำลังเกิดขึ้นนอกตัวรถ ถึงแม้ว่าตรงนั้นจะเป็นเพียงพื้นที่อันมืดมิด แต่ด้วยแสงจากดวงดาวสามารถทำให้เห็นร่างคนกำลังเคลื่อนไหว ซึ่งจากการสังเกตคนที่อยู่รอบๆเหมือนจะมีจำนวนประมาณ 7-8 คนก็ว่าได้ ซึ่งทุกคนล้วนกำลังมุ่งหน้ามายังตัวรถอย่างระมัดระวัง และแน่นอนว่าการเข้ามาด้วยวิธีนี้คงจะไม่ได้มีจุดประสงค์ที่ดีกับพวกเขาเป็นแน่ แต่ว่าในเมื่อรู้ตัวแล้วก็ไม่มีความจำเป็นอะไรที่จะต้องแสร้งทำไม่รู้อีกต่อไป อีกอย่างพวกคนที่อยู่ด้านนอกนั้นก็ไม่แน่ว่าจะเอาชนะชิงจือได้อีกด้วย เฉินเฟิงหันไปอธิบายถึงแผนการของตัวเองให้กับชิงจือฟัง ชิงจือที่คิดอยู่ครู่หนึ่งก็ตอบตกลงทันที พวกเขาสองคนเดินลงจากรถและดูเหมือนว่าอีกฝ่ายจะยังไม่รู้สึกตัวว่าตัวเองถูกจับได้แล้ว หลังจากที่เฉินเฟิงพวกเขาสองคนลงรถมา ทันใดนั้นก็ทำให้อีกฝ่ายเริ่มเกิดความตระหนกขึ้นมา ก่อนที่หนึ่งในพวกเขาจะกระซิบขึ้นมา ใจเย็น และในตอนนั้นเองพวกเขาที่เหลือก็หยุดชะงักลง สวัสดีเหล่าสหาย เฉินเฟิงที่ลงมากล่าวทักทายกับพวกเขา ชายคนที่พูดเมื่อกี้นี้เดินแทรกขึ้นมาข้างหน้า เมื่อได้เห็นหน้าของเฉินเฟิงเขายังคงไม่ได้มีความคิดใดๆที่จะลงมือทำร้ายเพียงแต่หยุดชะงักไปเท่านั้นพร้อมกับมองไปยังเฉินเฟิงพวกเขาสองคนด้วยความระมัดระวัง นี่จะไม่บอกจุดประสงค์ของพวกคุณหน่อยหรือไง หรือว่าจะลงมือเลยล่ะ เฉินเฟิงพูดขึ้นอีกครั้ง ไม่มีอะไรที่จะต้องพูดในเมื่อพวกคุณรู้ตัวแล้วอย่างนั้นก็คงต้องลงมือให้รู้แล้วรู้รอดกันไปเลย ชายคนนั้นจงใจกดเสียงต่ำลงฟังดูแล้วไม่น่าจะเป็นเสียงเดิมของเขา แต่เฉินเฟิงกลับขัดเขาเสียอย่างนั้น ไม่ต้องรีบร้อนยังไงซะพวกคุณก็หนีไม่รอดอยู่ดี ตอนนี้ผมก็แค่สงสัยเท่านั้นว่าพวกคุณหาพวกเราเจอได้ยังไงเท่านั้น เรื่องนี้คุณไม่จำเป็นต้องไปสนใจหรอก พวกเราก็แค่ทำตามคำสั่งที่ได้รับมาเท่านั้น ถ้าจะโทษก็ต้องโทษตัวพวกคุณเองที่ไปหาเรื่องกับคนที่ไม่ควรด้วย เฉินเฟิงกล่าวพูดขึ้นมาด้วยความกวน พวกเรามีเรื่องบาดหมางกับคนตั้งเยอะตั้งแยะ ไม่รู้จริงๆว่าคุณกำลังพูดถึงคนไหน ชายคนนั้นกระแอมขึ้นมาก่อนจะพูดด้วยความเย็นชา ใกล้จะตายแล้วยังจะมาทำปากดีอีก ทันทีที่เขาพูดจบพวกเขาทุกคนก็กระโจนเข้าไปทันที เฉินเฟิงก็เข้าไปรับมือพร้อมกับอุทานออกมา ในเมื่อพวกคุณไม่ยอมพูดออกมาถ้างั้นคงต้องสู้จนพวกคุณจะยอมพูดแล้วกัน หมัดที่เขาปล่อยออกไปถูกอีกฝ่ายปัดป้องเอาไว้ได้ ในขณะที่ทางฝั่งของชิงจือก็กำลังรับมือกับอีกฝ่ายก่อนจะเตะจนอีกฝ่ายกระเด็นออกไป นับเป็นครั้งแรกที่เฉินเฟิงได้ร่วมมือกับชิงจือ ซึ่งการร่วมมือครั้งนี้เหมือนเป็นการที่ชิงจือช่วยให้เขาได้เกิดความคุ้นชินกับทักษะและความรวดเร็วของดินแดนมหาปรมาจารย์ไปในตัว ถึงแม้จะไม่รู้ว่าหากได้บรรลุการเป็นมหาปรมาจารย์แล้วจะเกิดความแน่นอนหรือเปล่า แต่เขารู้สึกว่าการได้ต่อสู้แบบนี้ไปเรื่อยๆทำให้เขาเกิดความคุ้นเคยมากยิ่งขึ้น พร้อมทั้งสามารถคิดหาวิธีต่อกรกับมหาปรมาจารย์ได้อีกด้วย แต่แล้วความคิดนั้นของเฉินเฟิงก็ถูกทำลายลง จากมุมที่เฉินเฟิงไม่อาจรับรู้ได้ เท้าของชิงจือก็โผล่ขึ้นมาก่อนจะเตะเอาเขาคนนั้นล้มลงไป นั่นถือเป็นความรวดเร็วที่สุดยอดอย่างมาก ซึ่งไม่ว่าจะพึ่งพาเทคนิคใดๆก็ไม่อาจทำลายความรวดเร็วนี้ได้เลย และในระยะเวลาเพียงไม่นานพวกเขา 7-8 คนก็ล้มกองลงไประเนระนาดกับพื้นแล้ว ว่าไงตอนนี้พูดได้หรือยัง เฉินเฟิงหันไปถามกับเขาคนนั้น แต่แล้วชายคนนั้นกลับปฏิเสธทันที ฝันไปเถอะคุณอย่าได้คิดไปเลยในเมื่อพวกเรารับภารกิจมาแน่นอนว่าไม่มีทางขายเจ้านายของตัวเองแน่นอน เฉินเฟิงยิ้มออกมาจางๆ คิดไม่ถึงเลยว่าพวกคุณจะมีความเป็นมืออาชีพรับผิดชอบต่อหน้าที่แบบนี้ แต่เรื่องที่ว่าพวกคุณจะตายอยู่ที่นี่หรือเปล่านั้นมันก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งแล้ว เพราะยังไงต่อให้พวกคุณตายอยู่ที่นี่ก็ไม่มีใครรู้อยู่ดี จากนั้นน้ำเสียงของเขาก็เปลี่ยนไปทันที แต่ถ้าหากว่าใครในกลุ่มพวกคุณสามารถบอกกับผมเรื่องคนที่อยู่เบื้องหลังของพวกคุณ คนคนนั้นสามารถไปจากที่นี่ได้ทันที และพวกผมจะไม่ตามไปเอาผิดอีก พูดจบเขาก็พูดเสริมขึ้นมาอีกหนึ่งประโยค แต่ว่าอาสาสมัครคนนี้จะมีเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นนะ แล้วชายที่เป็นผู้นำคนนั้นก็ยิ้มเยาะขึ้นมา ในกลุ่มพี่น้องของเราไม่มีทางที่จะทำเรื่องหักหลังทรยศแบบนี้หรอก แต่ยังไม่ทันที่เฉินเฟิงจะได้พูดอะไร จู่ๆเขาคนนั้นก็มีเลือดสดพุ่งออกมาจากปาก ก่อนที่เขาจะเบิกตากว้างแล้วหันไปยังด้านหลังของตัวเองด้วยสีหน้าที่ไม่อยากจะเชื่อ คนที่ยืนอยู่ด้านหลังของเขากำลังใช้มีดแทงไปยังหัวใจของเขาจากด้านหลัง เขายังไม่ทันแม้แต่จะได้พูดอะไรก็ล้มลงไปด้วยความไม่ข้องใจ เฉินเฟิงยิ้มออกมา พวกคุณยังจะรออะไรอยู่อีกมีคนเริ่มลงมือแล้ว แต่ยังไม่ทันที่เฉินเฟิงจะพูดจบ อีก3คนที่เหลือก็เริ่มต่อสู้กันขึ้นมา คุณนี่มันคนต่ำทรามจริงๆ ชิงจือเองก็หยุดการเคลื่อนไหวแล้วมองดูพวกเขาต่อสู้กันเองก่อนจะหันไปพูดกับเฉินเฟิงด้วยความเย็นชา แต่เฉินเฟิงกลับไม่ได้ใส่ใจกับคำพูดของเธอเลยสักนิด พวกเขาก็ไม่ใช่คนดีอะไรจะตายก็ให้ตายไปเถอะ เพียงไม่นานพวกเขาทั้งสามคนก็ต่อสู้จนรู้ผลแพ้ชนะ ชายหนึ่งในนั้นเดินมาตรงหน้าของเฉินเฟิงพวกเขาสองคน เขาที่ตอนนี้เหมือนจะได้รับบาดเจ็บแต่ยังไม่หนักถึงแก่ชีวิตพลางพูดขึ้นมา ที่คุณพูดไว้ก่อนยังคำไหนคำนั้นหรือเปล่า เฉินเฟิงพยักหน้าพลางตอบกลับ แน่นอนพวกเราไม่มีความจำเป็นอะไรเลยที่เพียงเพื่อหนึ่งชีวิต หนึ่งชีวิตที่ไร้ค่าแล้วทำลายความน่าเชื่อถือของตัวเอง ถึงแม้ว่าเฉินเฟิงจะกล่าวดูถูกเขา แต่เขากลับยิ้มออกมาเพราะอย่างน้อยขอเพียงแค่เขาบอกมันออกมา เขาก็ยังจะสามารถมีชีวิตต่อไปได้ จากนั้นเขาก็ไม่ลังเลเลยที่จะหักหลังผู้เป็นเจ้านายของตัวเอง หลังจากที่ได้ฟังทุกอย่างกลับไม่ได้เป็นอย่างที่เฉินเฟิงได้คิดเอาไว้ เดิมทีเขาคิดว่าจะเป็นตาแก่คนนั้น หรือไม่ก็เป็นทายาทเศรษฐีที่เผอิญเจอกันบนถนน แต่ปรากฏว่ากลับเป็นชื่อของใครอีกคนที่เขาไม่รู้จักไปซะอย่างนั้น เฉินเฟิงอยากจะถามถึงจุดประสงค์ของอีกฝ่ายอีกครั้ง แต่ดูเหมือนนะว่าเขาคนนั้นเองจะไม่รู้เหมือนกัน ทั้งชื่อที่เขาไม่รู้จักนี้เป็นเรื่องจริงกี่เปอร์เซ็นต์เขาก็ยังไม่มั่นใจเลย สุดท้ายเหลือเพียงความเอือมระอาที่ไร้หนทาง ในเมื่อตัวเขาเองเป็นคนที่รักษาคำพูด เฉินเฟิงจึงได้เพียงยอมปล่อยเขาไป แต่กระทั่งชายคนนั้นจากไปสีหน้าของชิงจือเหมือนกำลังครุ่นคิดราวกับว่ากำลังคิดถึงเรื่องบางอย่างอยู่ เฉินเฟิงที่เห็นอย่างนั้นจึงถาม นี่คุณรู้หรอว่าเขาคนนั้นคือใคร ชิงจือส่ายหน้าปฏิเสธโดยไม่มีการอธิบายใดๆ เฉินเฟิงที่เห็นว่าเธอไม่คิดที่จะอธิบายอะไรต่อ เขาจึงไม่คิดที่จะถามอะไรอีกก่อนจะกลับขึ้นไปบนรถแล้วพักผ่อน ส่วนทางด้านหลี่จือเยวเหมือนจะไม่ได้สะดุ้งตื่นขึ้นมาเพราะการต่อสู้ที่เกิดขึ้นด้านนอก จนกระทั่งเธอตื่นขึ้นในวันถัดมาก็รู้สึกว่าเมื่อคืนนี้ได้หลับอย่างสบายไม่น้อยเลย จากนั้นรถก็กลับมาแล่นบนถนนอีกครั้ง แสงอาทิตย์ที่สาดส่องขึ้นมาจากทิศตะวันออกจนไปตกยังทิศตะวันตก สายลมอันเงียบสงบพัดผ่านไปมาและทุกอย่างก็ผ่านไปอย่างโดดเดี่ยวและน่าเบื่อหน่ายเช่นนี้ และแล้วพวกเขาก็ขับรถแล่นมายังเมืองเล็กๆแห่งหนึ่งพวกเขาตัดสินใจหาโรงแรมที่เรียบง่ายแห่งหนึ่งเตรียมพักผ่อนในค่ำคืนนี้ ทางด้านหลี่จือเยว่ที่เห็นว่าทั้งสามคนไม่จำเป็นต้องเบียดเสียดกันอยู่ในรถแล้วก็ดูจะดีใจอย่างมาก ราวกับลืมความเศร้าโศกที่ตัวเองจากบ้านออกมา และด้วยความอ่อนล้าจากการเดินทางมาทั้งวัน ทั้งสามคนต่างก็แยกย้ายไปพักผ่อนในห้องของตัวเอง เฉินเฟิงปล่อยให้น้ำอุ่นโปรยปรายบนร่างกายของตัวเอง ความอุ่นจากน้ำร้อนที่กระทบกับความเหนื่อยล้าบนร่างกายทำให้เขารู้สึกผ่อนคลายอย่างมาก จากนั้นเขาที่สวมเพียงผ้าเช็ดตัวผืนเดียวก็เดินออกมาจากห้องน้ำ แต่ไม่ทันไรเขาก็สังเกตเห็นว่ามีคนเข้ามาอยู่ในห้องของเขา และในตอนนี้ชิงจือก็กำลังนั่งอยู่บนเตียงของเขา เฉินเฟิงไม่ได้มีปฏิกิริยาตอบโต้รุนแรงอะไรเมื่อมีคนได้เห็นเรือนร่างท่อนบนของเขาที่กำลังเปลือยเปล่า ทว่าตอนนี้เขาเพียงสงสัยว่าทำไมชิงจือถึงได้มาอยู่ที่นี่ คุณมีเรื่องอะไรจะพูดกับผมงั้นหรอ เขาเดินไปยังข้างๆโต๊ะก่อนจะหยิบขวดน้ำที่ตั้งไว้ขึ้นมาเปิดแล้วดื่มลงไป ชิงจือมองเขาพร้อมกับพูด เส้นทางต่อจากนี้ไปพวกเราต้องแยกกันแล้ว ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดถูกใจ ด้วยนะคะ โปรดติดตามตอนต่อไปตอนที่ 847 การจากไปของชิงจือ